เอื้อยหน้าบ่ให้คิดฮอดพี่เสือแล้ววะไม่ได้เราต้องคิดถึงคนเดียว <laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่ได้เราไม่ให้ใครคิดถึงกับเรา ขอบคุณค่ะ พี่หน่องเล่นผ้าม่านอยู่แน่ๆ <laughs> พี่หน้าสระผมยัง วันนี้ยังไม่สระ ขอบคุณนะคะ เพราะว่าพี่เสือบอกว่าห้ามสระผมวันพฤหัส เอ้ยหน่องเล่นผ้าม่าน อืม เขาเป็นใครนะคะวู้ขอบคุณค่ะ แหวนเพชรเดี๋ยวเอาแหวนไปมั่น เอาไปมั่นพี่เสือไว้ก่อนแล้วกัน ใครให้แหวนมาขอบคุณนะคะ พี่หน่องบอกจะไลฟ์จะไลฟ์อะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ ตอนนั้นพี่หน่องบอกอยู่นะ แต่จำไม่ได้ว่าไลฟ์อะไร ไปตามพี่เสือ เบาพี่หน้าเบา เบาไม่ได้แล้ว ตอนนี้เบาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูไอจีแป๊บหนึ่ง พี่หน่องบอกจะไลฟ์ในไอจีเหรอ อืมอืมอืม อยู่ไหนล่ะที่นี่ จุ๊บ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  ในไอจีก็ไม่มีนะ แซลมอนเหรอไม่สุก ลมควันน่ะไม่สุก แต่ว่า burn น่ะสุกนิดนึง พี่หน่องบอกว่าค่ำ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 ใช่ เดี๋ยวต้องไปดูใน TikTok พี่หน่องเห็นอยู่ แต่พี่หน่องก็น่าจะไลฟ์ใน TikTok หรือเปล่า ไม่ใช่ ไอ จี หรือเปล่า อ้าว TikTok เราหายไปไหนล่ะ พี่ดาวถามพี่หน่องหน่อยว่าไลฟ์กี่โมง พี่หน่องบอกมืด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 ก็น่าจะอีกสักพักหรือเปล่าคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ คิดถึงพี่เสือไหม ไม่บอก อย่าหลอกถามเรา ไลฟ์กับพี่หน่องหน่อย เดี๋ยวพี่หน่องก็มาไลฟ์มั้งคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน พี่น่าเริ่มงอแงแล้ว <laughs> พี่หน่องไลฟ์ในไอจีเหรอคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ พี่หน่องไลฟ์ในไอจีเราก็คิดว่าไลฟ์ใน TikTok
เหงามากเลย เหงามากๆเลย อยากรู้ว่าใช้อะไร ไม่บอก ไม่บอกหรอกความลับ สกินแคร์ได้เลยนะคะ สกินแคร์
อย่าเพิ่งไปพี่ไปเลย เขินแล้วหนึ่ง เขินแล้วหนึ่งไม่ได้เข
นวดหน้าแป๊บิ
น
เอาคารีน่า กดมาสิ กดยังไงอีกแหละ พี่ก็กดไม่เป็นอีกแหละ
<laughs> กดไม่เป็น
น่าไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
กดไม่เป็นนะทุกคน กดยังไงอะ กดไอจีอะกดยังไง สรุปว่ากดไม่เป็นจ้า
ยังกดอย่างนี้พี่
นี่นี่แอบดูแฟนไลฟ์สด เนี่ยทุกคนเราแอบดูแฟนไลฟ์สดด้วย
ทาแล้วนะคะทาหน้าแล้วเราก็ต้องทา กดตรงกล้องที่มีอยู่ เก้าสิบเก้า บวกบวก
ขอบคุณค่ะ
อะไรนี้
มีคนแอบเขินบ้า เราไม่ได้เขินเลย
Hello hi fighting นะ ใครเชียร์บราซิลบ้าง ส่งกำลังใจให้เพื่อนพี่หน่อยอยู่ในนี้ เดี๋ยวพี่ไปแอบปันใจให้ ยู เอส เอ
นึกว่าไปด้วยกันเด้อ
จีเอาไงดี เอาไงดีเนาะเอาไงดีเนาะ
เพื่อนนะ
บราซิล fighting ไม่รู้ตรงไหน
พี่น่ามีแฟนยัง
โอ้ยรอยยังไม่หายเลยกี่วัน เป็นเดือนแล้วเนี่ย
ไม่บอก เราไม่บอกหรอก กดที่บวกเหรอ
อ่าแอบดูพี่อยู่เหรอ กดเข้ามาสิ ทุกคนแนะนำหน่อยกับกักตัวเขาทำอะไรกันบ้างอะนอกจากออกกำลังกายนะ พี่พี่อยากนอน พี่อยากนอนเป็นผักเลยอะตอนเนี้ย อยากนอนแบบสี่วันนอน ดูซีรีส์นอน ดูซีรีส์อย่างเดียวเลย ไม่อยากทำอะไรเลย
มาแอบดูเราใช่ไหม ทุกคน
บราซิล เก่งมากทุกคนน่ารักมาก เชียร์บราซิล ถ้ามี ยู เอส ยู เอส เอ เข้ามาดูในนี้ก็ต้องกดเชียร์ ยู เอส เอ นะ อยู่ให้เป็นนะ ว่างมากพี่นา ว่างแล้วไม่มีอะไรทำมากเลย เบื่อมากเลย ติดเตียงจริง ไม่ได้ยืดด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
นอนดูแต่ซีรีส์
อย่าไปบอกพี่หน่องนะทุกคนว่าเราแอบดูอยู่ห้ามบอก
นอนอย่างใช่ยายก็ทำอย่างนั้นแหละ
เขินแล้วหนึ่งไม่ได้เขิน
ตอนเนี้ย
เขินตรงไหน จะเขินทำไม
ในมือถือทั้งวันเลยอะ
มีคนแอบเขิน
มานั่ง
มีคนแอบดูแฟน <laughs> มีคนแอบดูแฟน ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่อยาก
มีคนแอบดูแฟน อ่ะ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 
จะทำนะ
มีคนแอบเขิน <laughs> แอบยิ้มเขินหรือเปล่าไม่ได้เขิน อะไรอะใช้โทรศัพท์สองเครื่องเพื่อดูไลฟ์สอง <laughs> ขอบคุณค่ะ หน้าแดงนี่คือหน้าลอกนะทุกคน หน้าลอก ตอนนี้กำลังแบบเป็นช่วงที่แบบ พักผ่อนหน้ากำลังรักษาหนังหน้าอยู่ ไปอยู่ที่นู่นนะแบบอากาศมัน อากาศมันแห้ง แล้วทีเนี้ยก็แพ้แมสด้วยค่ะ แมสที่เขาให้มา เขาไม่ให้ใส่แมสผ้า พอใส่แมสที่แบบธรรมดาทั่วไปอะสิวขึ้น สิวอุดตันขึ้น กำลังรักษาหนังหน้าอยู่
อ๋อ
หน้าแดงเพราะว่าหน้าลอกนะ
ต้องมีอะไร พี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จไงแล้วผมกำลังจะแห้งอ่ะนึกออกปะกำลังแบบ นี่ไม่เคย นี่มันเริ่มยาวแล้วมันเริ่มแบบ หวีต้องเข้าเลย ไม่ต้องเข้าไม่ใช้น้อยมากเลยที่จะใช้
พี่น่าเก็บอาการไม่อยู่แหม เก็บอาการไม่อยู่ยังไง
ผมขาด <laughs> เต็มขาเลย
ทางออกไปทางไหน
นะ
หน้าแดงเพราะเขินพี่หน่อง
น้าหาพี่ซีหน่อยเร็ว อ่ะ
ล่าสุด
แม่ ผมคิ้วขึ้นไหม
ใช้ ใช้ส้อมหวีผม แอบส่องแฟน ไม่ได้แอบส่อง
คนคะ
เข้าไปดูเลย
กักตัวคือห้ามออกจากห้องค่ะกักตัวห้ามออกจากห้องเราจะไม่เจอใครเลยค่ะเราจะไม่เจอใครเลย
ห่มผ้าพร้อม
คนอื่นคือไม่
พี่หน่องใช้ส้อมหวีผม ใช่ทุกคน พี่หน่องใช้ส้อมหวีผม
กิฟหลบอยู่ใต้เตียงห้องน้ำอ่ะ น่าคิดถึงพี่ไหม
<laughs> พี่หน่อง
เร็วกดเข้ามา
กดตรงนี้แล้วก็ส่งคำขอเหรอ
ไม่น่า
ใช่ไหม
เอาไงดี
นี่ไงส่งไปแล้วพี่หน่องไม่รับ
เราเปิดประตูแล้วก็เองก็โยนหมีมาให้สุดให้สุดระเบียงนี่เลยนี่บอกเลยแกโยนมาสุดเลย แล้วพี่ออกไปเอาเข้าใจปะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนส่งไปแล้วพี่หน่องไม่รับ พี่หน่องยิง ไม่คุยก็ได้เนาะ ไม่คุยดีกว่าเนาะ <laughs>
เจเจอยู่คนเดียวค่ะ
ส่งหวีไปหน่อย
เริ่มเป็ดแล้วเนี่ยยาวแล้ว
พี่น่าใจเกเรใช่เหรอ
ไม่ได้เออใช่เปิดเขาไม่ให้เปิดประตูใช่
ใช่ค่ะ
อ้า
ส่งไปแล้ว
ค่ะ
มันไม่ มันไม่เด้งหรือเปล่าคะ
พอ ไม่งั้นเดี๋ยวว่า
ปลาดิบค่ะทุกคน
เติ้ลคิดถึงเราไหม เติ้ลพาเชียร์ เมื่อกี้เพิ่งจะเชียร์เพื่อนบราซิลด้วยเลย ฝากเชียร์เบอร์ยี่สิบสามนะเติ้ล
ฟ้องแน่ สงสารพี่เสือเขานะคะ <laughs> น่าใจแล้วหนึ่ง ถ้าไปเดี๋ยวฟ้องแน่
จ้าที่โรงแรม หรอ
มันกดส่งไม่ได้อะทุกคน กดไปแล้วค่ะเมื่อกี้
โรงแรมอะถ้าเกิด ใครมีเพื่อนอยู่ที่นี่หรือว่า เออ หาเพื่อนได้ฝาก ขอโทษอย่างนี้นะคะที่เรื่อง ความพังเรื่องนี้ก่อความวุ่นวายมาก นึกออกปะทีมหนึ่งแบบยี่สิบสามคนอ่ะ
งอนละหนึ่ง <chuckles> ใช่ใช่พี่หน่องไม่ไม่รับ
ใจเย็นๆ
งอนงอนงอนมาก
ยู เอส เอ กับจีนเอาไง
งอนแล้วหนึ่ง เสียงพี่เสือไหมคะ แอบยิ้มกดใหม่ค่ะ กดแล้วทุกคน ตุ๊กตุ๊กขอบคุณค่ะ
กดรับไหน <laughs> อยากฟังเพลงไหม <laughs> เหงาละสิดีเจไม่มีใครเต้นให้ดูใช่ไหม ตาลิสเหงาใช่ไหม ทีมไทยไม่อยู่แล้วไม่มีสีสันเลยใช่ไหม กดรับ กดรับตรงไหนวะ
ล่าสุดกดรับตรงไหน
รับคำขอไหนคือคำขอของหน้าพี่ต้องกดตรงไหนอะ
อยู่นี่แหละอย่าไป
กดไปดูที่คำขอเหรอ ไง ไหนวะ
จะดูใครดี ดูใครก็ได้ค่ะ จะดูพี่หน่องก็ได้ค่ะ พี่หน่อง
เย้
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันหลายวัน
มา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 
<sighs>
ก็จะกดได้